นำท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเบิ่งอีสาน ประวัติบ้านตำนานเมือง เรื่องราวเรื่องเล่าของชุมชนในท้องถิ่นต่างๆ ตั้งแต่ตั้งบ้านจนกระทั่งได้รับยกฐานะขึ้นเป็นเขตเศรษฐกิจในพื้นที่ หลายๆอำเภอหลายๆจังหวัด ท่านผู้ชมกะ ได้ไปเห็นไปสัมผัสเยี่ยมยาม เดินทางผ่านผ่านเห็นบ้านเห็นเมืองเพิ่นมาแล้วล่ะครับ แต่ส่วนหนึ่งในเรื่องของประวัติความเป็นมาของแต่ละชุมชนแต่ละพื้นถิ่น ก็อาจสิยังบ่ฮู้บ่เห็นความเป็นไปเป็นมาของ บ้านเพิ่นเมืองเพิ่น ใบบุญชาแนลก็จึงขอหยิบยก นำเอาเรื่องราวส่วนนี้ครับมาเว้ามาเล่าสู่ท่านผู้ชม ข้อมูลบางส่วนก็อาจสิขาดตกหกหายหรือบ่สมบูรณ์เท่าที่ควร หากว่าท่านผู้ชมผู้เป็นเจ้าของพื้นที่ ได้เข้ามาเบิ่งมาพบมาพ้อคลิปนะครับพบว่าข้อมูล บ่ครบถ้วนสมบูรณ์ กะซอยๆอัปเดตเข้ามาในข้อความด้วยครับ เพื่อว่าเฮาสิได้รับข้อมูลที่ถูกต้องไปพร้อมๆกัน เบิ่งอีสานคลิปนี้นำพาท่านผู้ชมนะครับมาทำความรู้จัก กับพื้นที่ของ อำเภอโพนพิสัย ซึ่งอยู่ในเขต การปกครองของจังหวัดหนองคายครับ โพนพิสัยเป็นอำเภอที่มีอาณาเขตกว้างขวางครอบคลุมหลายพื้นที่ แต่ก็ได้ถูกแบ่งออกไปตั้งเป็นอำเภอต่างๆหลายหม่องหลายบ่อนครับ บ่ว่าสิเป็นอำเภอโซ่พิสัย อำเภอปากคาด อำเภอเฝ้าไร่ อำเภอรัตนวาปี ซึ่งปัจจุบันนี้อำเภอต่างๆที่ ได้กล่าวมาแล้วครับก็ได้มีการพัฒนาและก็เกิดความเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ จากประวัติความเป็นมาในอดีตบริเวณนี้ก็คือเมืองปากห้วยหลวงสามกษัตริย์ ซึ่งเป็นเมืองเก่าตามพงศาวดารล้านช้างเพิ่นเอิ้นว่าเมืองปากห้วยหลวง เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง พระเจ้าฟ้างุ่มมหาราชเพิ่นได้เริ่มก่อตั้งอาณาจักรล้านช้าง แล้วก็ได้ยกทัพมาตีเมืองนี้ พร้อมกับยกฐานะเป็นเมืองหลวง ซึ่งทรงเจ้าชายในราชวงศ์ล้านช้าง มาปกครอง เป็นพญาปากห้วยหลวง หลังจากนั้นเมืองปากห้วยหลวงก็ค่อยๆลดความสำคัญลง คาดว่า เกิดจากการทะเลาะวิวาทกันภายในราชวงศ์ล้านช้าง ขั้นพศสองพันสามร้อยหกสิบเก้า พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชที่สามหรือว่าเจ้าอนุวงศ์ครับแห่ง นครเวียงจันทน์ เพิ่นได้แข็งเมือง แล้วก็นำทัพบุกเข้ามาที่ เมืองนครราชสีมาแต่สุดท้ายก็ถูกฝ่ายไทยนี่ครับตีจนทัพแตกพ่ายหนีกลับ เวลาเดียวกันท้าวตาดีซึ่งเป็นบุตรของพระขัตติยวงศาแห่งเมืองร้อยเอ็ด ได้รับบัญชาการจากเจ้าคุณแม่ทัพให้มาสกัดเจ้าอนุวงศ์เพื่อบ่ให้หนีข้ามไปยัง ยวน โดยได้ตั้งทัพอยู่ที่บ้านโพนแพง เมื่อเสร็จศึกก็จังได้ยกพื้นที่หม่องนี้ครับขึ้นเป็นเมืองโพนแพง แล้วแต่งตั้งให้ท้าวตาดีเป็นพญาพิสัยสรเดช ปกครองเมืองเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม จากนั้นพระพิสัยสรเดช ได้ย้ายเมืองจากเมืองโพนแพงเนี่ยครับ มาตั้งอยู่ที่เมืองปากห้วยเก่าแล้วก็ตั้งชื่อว่าเมืองโพนพิสัย ด้วยเหตุที่เมืองตั้งใหม่อยู่ห่างไกลจากเมืองเก่า จึงได้ขออนุญาตยกบ้านหนองแก้วขึ้นเป็นเมืองรัตนวาปีอีกเมืองหนึ่ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหนึ่ง ต่อมาในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่สี่เพิ่นได้แต่งตั้งให้ท้าวคำสิงห์ซึ่งเป็นลูกหลานของ พระพิสัยสรเดชนี่แหละเป็นพระศรีสุรศักดิ์ เป็นเจ้าเมืองรัตนวาปีสืบมา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด ฮ่อได้บุกเวียงจันทน์ราชวงศ์เมืองหนองคายซึ่งตอนนั้นมารักษาราชการแทนพระพิสัยสรเดช ถูกฆ่าตาย พระศรีสุรศักดิ์เจ้าเมืองรัตนวาปีก็จึงได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระรัตนเขตรักษาขึ้นเป็นเจ้าเมืองโพนพิสัยแทน ซึ่งท่านได้แสดงความกล้าหาญรบพุ่งกับพวกฮ่อนี่อยู่หลายครั้งหลายคราวครับ พระศรีสุรศักดิ์ เป็นบุตรของพระฤกษ์มนตรีและกะนางจอมศรีเกิดที่บ้านจอมนางเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ได้ถึงแก่อสัญกรรมในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รวมอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี พระศรีสุรศักดิ์ คำสิงห์สิงห์สิรินี่ เป็นพระยาพิสัยสรเดช ผู้ว่าราชการเมืองในช่วงปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า แต่ชาวบ้านในท้องถิ่นก็มักเอิ่นชื่อเพิ่นว่าพญาโพนพิสัย ก็จังพอสรุปได้ว่าโพนพิสัยแต่ก่อนนั้น มีฐานะเป็นเมืองมีชื่อเมืองว่าเมืองโพนพิสัย ซึ่งเป็นหัวเมืองหนึ่งในเจ็ดหัวเมืองของมณฑลอุดร จนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงระบบระเบียบการปกครองใหม่จึงถูกยุบลงจาก เมืองเป็นอำเภอ โดยมีท่านพญาโพนพิสัยสรเดช ดำรงตำแหน่งนายอำเภอโพนพิสัย จนถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ในครั้งนั้นพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย เพิ่นได้มาตรวจราชการในเขตมณฑลอุดร เห็นว่าเมืองรัตนวาปีเป็นเมืองเล็กและก็อยู่ใกล้อำเภอโพนพิสัย ก็จังได้ยุบลงเป็นตำบลรัตนวาปี ให้มาขึ้นอยู่ในเขตการปกครองของอำเภอโพนพิสัย อำเภอโพนพิสัยมีอาณาเขตติดต่อกับ พื้นที่ข้างเคียงก็คือฝั่งด้านทิศเหนือ ติดกับแขวงบริคำไส้ ทางฝั่งประเทศลาว และกับพื้นที่ของอำเภอรัตนวาปี ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอเฝ้าไร่ ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับอำเภอบันดุงแล้วก็เขตพื้นที่ของ อำเภอสังค้อมและก็อำเภอเพ็ญ ทิศด้านตะวันตกติดกับอำเภอเมืองหนองคายแล้วก็ เป็นเขตแดนทางฝั่งนครหลวงเวียงจันทน์ อำเภอโพนพิสัยแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็นสิบเอ็ดตำบล มีหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าหมู่บ้าน ตำบลจุมพลมียี่สิบหกหมู่บ้านตำบลวัดหลวงมีสิบหกหมู่บ้าน ตำบลกุดบงมีสิบสี่หมู่บ้าน ตำบลซุ่มสร้างมีสิบเก้าหมู่บ้าน ตำบลทุ่งหลวงมีสิบสองหมู่บ้าน ตำบลเหล่าตังค่ำ มีสิบห้าหมู่บ้าน ตำบลหน้าหนังมีสิบเจ็ดหมู่บ้าน ตำบลเซิมมีสิบเอ็ดหมู่บ้าน ตำบลบันโพมีสิบสามหมู่บ้าน ตำบลบันผือ มีแปดหมู่บ้าน ตำบลสางหน้าขาวมีแปดหมู่บ้าน หลวงพ่อพระเสียงคูบ้าน ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค คำขวัญของพี่น้องชาวอำเภอโพนพิสัยครับ ครับนี่คือความเป็นไปเป็นมาของอำเภอโพนพิสัย ก็นับว่าเป็นอำเภอหนึ่งแหละครับที่ มีความเป็นมาที่ยาวโดนแล้วก็ยังมีความผูกพันเกี่ยวเนื่องกับพี่น้องทางฝั่งลาว ได้นำเรื่องเล่า ของเพิ่นมาเว้ามาเล่าสู่ท่านผู้ชมแล้วก็ สิได้อำลาพาจากล่ะครับไว้พบไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า จังใดก็ดีครับฝากท่านผู้ชมซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แรงอกแรงใจนะครับในการทำคลิปบันทึกเรื่องเล่า ของพี่น้องชุมชนคนอีสานเฮาไว้ใน YouTube ไว้พบไว้พ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ